อยากสนับสนุนน้องๆที่จะไปบุนเดสลีกาเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับ ยินดีมากนะครับที่ เราจะได้ช่วยดูแลแล้วก็อาจจะได้แนะนำบางเรื่องบางอย่างนะครับที่เป็นประโยชน์เพราะถ้าเราเริ่มปลูกฝังรากฐานตั้งแต่เป็นเยาวชนเมื่อเขามีร่างกายที่เติบโตแข็งแรงขึ้นเนี่ย ก็จะนำไปสู่การเล่นการมี performance ที่ดีขึ้นในระดับทีมชุดใหญ่นะครับความจริงอย่างที่สมิติเวชเนี่ยเราก็มีศูนย์ที่ดูแลเรื่องสมรรถนะของนักกีฬาอยู่ด้วยนะครับเป็นโดยเฉพาะ แล้วก็ยังมีท่านอาจารย์หลายๆท่านนะครับ แม้แต่ในส่วนของโรงพยาบาลเด็ก ก็มีท่านอาจารย์ที่ดูแลสุขภาพของนักกีฬาเยาวชนนักกีฬาเด็กๆด้วยนะครับเพราะนักกีฬาเด็กๆเนี่ยเขามีเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับการที่เราจะไป ฝึกซ้อมเขามากจนเกินไปบางทีเป็นผลเสียมากกว่านะครับต้องเหมาะสม ให้เขามีการพักผ่อนแล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้เต็มที่ เพราะโครงสร้างของร่างกายมีความสำคัญใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเขาโครงสร้างร่างกายเหมาะสมสูงใหญ่นะครับจะได้เปรียบคู่แข่งเยอะแล้วก็หวังว่าเขาจะก้าวเข้าไปในระดับ การเล่นฟุตบอลระดับที่สูงขึ้นทั้งระดับอาชีพและทีมชาติต่อไปในอนาคตนะครับ
ผู้รักษาประตูเนี่ยส่วนใหญ่เราจะกลัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือพวกหัวไหล่
เราก็จะแบ่งน้องๆออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ โดยในกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเข้ารับการตรวจร่างกายนะครับ โดยแพทย์ศัลยกรรมออร์โธปิดิกก็คือผมเองนะครับ ก็คือในส่วนแรกเนี่ยเราก็จะทำการ ดูประวัตินะครับ ประวัติของน้องๆว่าเคยมีการบาดเจ็บอะไรนำมาก่อนหรือเปล่า มีการเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่านะครับ ตามไปด้วยการตรวจร่างกายนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่เรื่องการตรวจข้อต่อในจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงบนช่วงล่างของร่างกาย เพื่อดูว่ามีจุดไหนที่เป็นจุดที่เคยผ่านปัญหาการบาดเจ็บมา หรือว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวัง หรือว่ามีจุดที่ต้องพัฒนามากขึ้น เพื่อให้เตรียมพร้อมให้น้องๆที่จะได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพต่อไป
เราจะดูคลื่นหัวใจกรองว่ามีโรคหรือเปล่าเหมือนนักกีฬาอาชีพก็ต้องดูหัวใจนะ
ในกลุ่มที่2เนี่ยน้องๆก็จะได้รับการตรวจทางด้านหัวใจโดยอายุรแพทย์ทางด้านโรคหัวใจ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้าน เวชศาสตร์การกีฬาด้วยนะครับ
พอเวลาเราเป็นนักกีฬานะครับสิ่งที่ทดสอบเนี่ยก็ต้องตรวจให้ละเอียดกว่าคนทั่วไปนะครับอันที่หนึ่งเลยคือเราต้องเช็คก่อนว่านักกีฬาเนี่ยมีความแข็งแรงดีโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจไม่ได้มีโรคหัวใจซ่อนอยู่หรือว่าไม่เป็นอันตรายในการไปแข่งกีฬานะครับก็จะดูจากคลื่นหัวใจขณะพักแล้วก็ขณะที่วิ่งสายพานหรือตรวจ VO2 max เนี่ยก็จะดูว่าคลื่นหัวใจเนี่ยมีความผิดปกติหรือเปล่าขั้นตอนเนี่ยไม่ได้ต่างกันครับแต่ว่ากลุ่มอายุของนักกีฬาเนี่ยครับจะมีกลุ่มอายุที่มีโรคหัวใจที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยบางกลุ่มอายุอาจจะต้องมีการตรวจละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับเช่นถ้านักกีฬาในกลุ่มอายุน้อยเราจะเน้นในกลุ่มเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับถ้านักกีฬาในกลุ่มอายุกลางๆมากขึ้น 24 ถึง 25 ถึง 30 เราจะเน้นในกลุ่มเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจส่วนนักกีฬาที่ 35 ปีขึ้นไปเราจะเน้นในกลุ่มหลอดเลือดหัวใจนะครับแต่ว่าขั้นตอนเนี่ยจะเป็นขั้นตอนเดียวกันแต่ว่าการซักประวัติเนี่ยจะมีการแตกต่างกันเล็กน้อยครับ
ถ้าไม่ไหวสามารถหยุดได้เลยนะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เราใส่หน้ากากนะครับเพื่อดูเรื่องของค่า VO2 max หรือเรียกว่าค่าการออกกำลังกายสูงสุด ว่าขณะออกกำลังกายสูงสุดเนี่ยร่างกายมีความฟิตมากน้อยขนาดไหนนะครับค่านี้ยิ่งสูงแสดงว่านักกีฬาเนี่ยมีความฟิตมาก ค่านี้ถ้าจะสูงเนี่ยก็ต้องเกิดจากความแข็งแรงของร่างกาย 3 ส่วน ระบบแรกคือหัวใจต้องดีนะครับระบบที่ 2 เลยเรื่องของปอดการแลกเปลี่ยนแก๊สต้องดี แล้วก็อันที่ 3 คือเรื่องของกล้ามเนื้อก็ต้องดีนะครับเราทำให้นักกีฬาเนี่ยเข้าใจเรื่องของความฟิตของตัวเอง นอกจากนี้นะครับการตรวจพวกนี้เราสามารถบอกเรื่องของการออกกำลังกาย หรือไกด์การออกกำลังกายที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในทางกีฬาได้มากขึ้นครับก็จะใช้ค่านี้ในการทั้งดูเรื่องของการกรองหัวใจ ดูเรื่องของความฟิตของนักกีฬา และเอาค่านี้ไปใช้ในการฝึกซ้อมต่อเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางกีฬาของเขาครับ
แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็จะไปพบกับคุณหมอกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องโรคต่อมไร้ท่อ ก็จะตรวจร่างกายแล้วก็ประเมินอายุของกระดูกว่ายังมีความสามารถในการเจริญเติบโตมากขึ้นได้หรือเปล่าพร้อมกับให้คำแนะนำ
เด็กทุกๆคนนะคะการเจริญเติบโตจะไม่เท่ากันอยู่แล้วบางคนอาจจะโตเร็วโตช้ากว่าอีกคนนึง ในส่วนที่ไม่เท่ากันซึ่งอายุ15ปีอาจจะเป็นช่วงที่บางคนก็เริ่มเข้าวัยรุ่นแล้วบางคนอาจจะเข้าวัยรุ่นมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้น ตัวอายุกระดูกอะค่ะจะเป็นจุดที่บอกว่าเด็กแต่ละคนเข้าวัยรุ่นไปถึงช่วงตรงไหนแล้วเพราะว่าการเข้าวัยรุ่นในเด็กนักกีฬาเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราไม่อยากให้เด็กเข้าวัยรุ่นเร็วเกินเราไม่อยากให้เด็กเข้าวัยรุ่นช้าเกินเพราะว่ามีข้อดีข้อเสียทางนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราควรเช็คเรื่องของอายุกระดูกว่าเหมาะสมกับเพศและวัยของเด็กคนนั้นๆไหมเพื่อที่จะส่งเสริมให้เขาโตตามศักยภาพแล้วก็ เพิ่ม performance ในการเล่นกีฬาได้เต็มที่เรื่องการสร้างกล้ามเนื้อกับ ช่วงวัยของการเข้าวัยรุ่นก็คือสำคัญเด็กนักกีฬาทุกคนเราอยากให้สร้างกล้ามเนื้อเพื่อให้กล้ามเนื้อเจริญเติบโตแข็งแรงและพร้อมที่จะไปแข่งขันหรือพร้อมที่จะไปพัฒนา performance กีฬาด้านต่างๆต่อเนี่ยนะคะ ซึ่ง จุดของแต่ละช่วงของ stage อะค่ะของการเข้าวัยรุ่นก็คือมีผลต่อการที่ว่าเราจะพัฒนาลุยในการที่จะสร้างกล้ามเนื้อมากแค่ไหนเพราะว่าถ้ามากเกินไปในเด็กวัยที่กระดูก ยังโตไม่เต็มที่ที่เขาเรียกว่าช่องกระดูกยังมีพื้นที่เปิดอยู่บางครั้งการฝึกที่หนักเกินไปมันก็จะมีผลต่อกระดูกอาจจะทำให้เราโตได้ไม่ดีในช่วงที่ช่องกระดูกมันยังมีพื้นที่ให้โตค่ะมันอาจจะต้องมาไว้ใช้แบบเหมือน adjust ว่าเด็กแต่ละวัยควรฝึกเน้นหนักทางด้านการสร้างกล้ามเนื้อแค่ไหนเพราะฉะนั้นการวัดตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีไว้ดูประกอบเพื่อไว้ใช้มอนิเตอร์ว่ามันหนักไปหรือเปล่าหรือมันน้อยไปหรือเปล่าแล้วก็เด็กแต่ละคนที่พัฒนาพวกนี้ค่ะบางทีเราก็จะดูได้ว่าบางคนฝึกมากล้ามเนื้อพัฒนาดีแค่ไหนแล้วอันนี้คือนอกเหนือจากเรื่องที่ไม่ใช่กับ stage ของการเข้าวัยรุ่นเนาะบางทีตัวของเด็กเองมันก็มีไว้ใช้มอนิเตอร์ได้ด้วยว่าเราที่เราฝึกมาทั้งหมดเนี่ยพัฒนาของกล้ามเนื้อมันโอเคหรือยังแล้วก็มันสามารถดูแยกได้ด้วยว่า แขนขาข้างไหนที่บางทีเราถนัดกว่าเราอาจจะใช้มันมากกว่าโดยไม่รู้ตัวบางทีมันก็พัฒนาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นหลายครั้งบางทีมันใช้ป้องกันการบาดเจ็บได้ด้วยเช่นบางคนถนัดขวาเราใช้ขวาเยอะจน บางทีเราเจ็บซ้ายบ่อยมันจะเหมือนเป็นการชดเชย compensate ของร่างกายเนาะเราจะเลือกใช้ข้างใดข้างหนึ่งมากกว่าบางครั้งข้างที่ใช้มากกว่าก็อาจจะเป็นข้างที่บาดเจ็บก็ได้บางครั้งอีกข้างที่ไม่ค่อยได้ใช้ อาจจะมีการบาดเจ็บมาก่อนเลยทำให้เราไม่ค่อยใช้สุดท้ายมันก็จะมาโชว์ให้เราเห็นว่าrelate ของการพัฒนาสองข้างไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยก็มีประโยชน์เหมือนกันเพื่อเอามาเช็คว่าทำไมสองข้างของเราไม่เหมือนกันถ้ายิ่งมีประวัติบาดเจ็บอยู่เดิมหรือมีความรู้สึกว่าสองข้างเราไม่แข็งแรงอยู่เดิมมันก็ช่วยเอาไปไว้ใช้ในการป้องกันการบาดเจ็บครั้งต่อไปแล้วก็ในการฝึกในอนาคตต่อไปด้วยว่าเราควรจะพัฒนา เด็กคนคนนี้ให้สร้างมัสเซิลกล้ามเนื้อตรงไหนให้เพิ่มขึ้นนะคะ
3 2 1 ขึ้นแพ็คเลย
เด็กๆทุกคนที่ยังโตได้อยู่คุณหมอจะบอกเสมอว่าการเจริญเติบโตของเรามันมีจำกัดช่วงเข้าวัยรุ่นช่วงโตเร็วส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ2ปีที่อยากให้ดูอายุกระดูกเพื่อที่จะอยากให้ดูว่าตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงที่ยังโตได้ดีไหม ถ้ายังโตได้ดีถ้าเราไม่ตั้งใจทำตอนนั้น มันจะไม่ทันเนาะหมายถึงช่วงที่กระดูกจะโตเต็มที่คุณหมอจะย้ำเสมอว่าสิ่งที่สำคัญนอกจากออกกำลังกายที่เราได้ฝึกได้ซ้อมกันทุกวันเป็นประจำอยู่แล้วการนอนที่เพียงพอนอนหัวค่ำหรือการกินอาหารให้ครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัว กินนมเนาะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินจากผักผลไม้พวกนี้ค่ะก็คือมีความสำคัญหมดเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำให้เพียงพอนะตอนที่ร่างกายโตดีๆมันอาจจะทำให้ เรื่องของการพัฒนาทางด้านการเจริญเติบโตสัดส่วนร่างกายที่จะโตได้ดีที่จะมีผลต่อการเล่นกีฬาในอนาคตรวมถึงการสร้างกล้ามเนื้อของฮอร์โมนเพศที่สร้างขึ้นมาที่จะมีผลต่อการพัฒนา performance กีฬามันจะไปไม่เต็มที่ค่ะ
จริงๆเนี่ยเรื่องการฟื้นฟูการบาดเจ็บเนี่ยถือว่าสำคัญมากไม่ต้องสำหรับนักกีฬาเลยแม้แต่คนที่ออกกำลังกายทั่วไปหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปเพราะการที่เราไม่ฟื้นฟูเนี่ยเนื้อเยื่อเราจะรับการไม่รับการดูแล เนื้อเยื่อน่าจะเกิดการชอกช้ำเกิดการที่สูญเสียคุณภาพของเนื้อเยื่อต่อไปจนทำให้เราเกิดผลกระทบเช่นไม่ฟื้นฟูเดินก็ปวดละเพราะฉะนั้นนักกีฬายิ่งมีความสำคัญใหญ่เพื่อให้กลับสู่เกมได้เร็ว ตอนนี้โดยทฤษฎีหรือโดยหลักการเนี่ยไม่มีการพักสมบูรณ์แบบแล้วนอกจากคุณอยู่ในกลุ่มที่บาดเจ็บมากๆเช่นเดินไม่ไหวลงน้ำหนักไม่ไหวขยับข้อแล้วปวดกลุ่มนั้นเราจะพักสมบูรณ์แบบ แต่กลุ่มที่เหลือเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มาเราใช้หลักคือ 30% หรือ 1 ใน 3 หลัก 1 ใน 3 หมายความว่า เช่น บาดเจ็บเราก็พักประมาณ 3 วัน แล้วก็เริ่มทำกิจกรรมนั้นประมาณ 1 ใน 3 ยกตัวอย่างน้องสมมุติเคยวิ่ง 10 รอบสนาม พอหลังจากบาดเจ็บเราอาจจะวิ่งเหลือ 3 รอบ 4 รอบ ต่อมาวิ่ง 6 รอบในอีก 3 วันต่อมา แล้วก็วิ่ง 10 รอบ นะประมาณดูว่าเอ้ยเราค่อยๆคืนเนื้อเยื่อคืนกลับมาแล้วยัง ฟื้นฟูเมื่อบาดเจ็บหรือไม่บาดเจ็บ ถ้าสมมุติฟื้นฟูบาดเจ็บจะไม่ต่างกัน แต่ฟื้นฟูไหนว่าฟื้นฟูเมื่อเกิดการที่เรียกว่าดูแลดีกว่า อันนั้นแต่ต่างกัน เพราะเนื้อเยื่อเด็กจะทนการฝึกได้ไม่ดีเท่า สมมุติถ้าเรายกน้ำหนักอยู่แล้วเกิดการบาดเจ็บ เราอาจจะต้องมีการพักนานกว่าคนอื่นหน่อย เพราะในการยกน้ำหนักในเด็ก หรือยก weight training หรือ resistance training ในเด็ก เรายังให้มีช่วงพักเลย เพราะฉะนั้นหลักการก็คืออาจจะต้องพักนานหน่อยแล้วมอนิเตอร์ตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นหลักการของการฟื้นฟูโดยทั่วไปเนี่ยไม่ต่างกัน แต่ถ้าในเด็กอาจจะมีการฟื้นฟูที่ต้องรอเนื้อเยื่อให้มีการคืนกลับที่ดีขึ้นหน่อย เพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำง่าย โดยเฉพาะต่อข้อต่อ นะฮะซึ่งมีผลจากกล้ามเนื้อ โดยการฟื้นฟูที่สำคัญอีกอย่างก็คือ การเตรียมตัว เช่น ทุกครั้งถ้าเราบาดเจ็บ เนื้อเยื่อเราพร้อมจะตึง เพราะฉะนั้นเดิมถ้าเราเคยยืดเหยียดนิดเดียว ตอนนี้ต้องยืดเหยียดเยอะขึ้นเมื่อบาดเจ็บ เพราะเนื้อเยื่อมันเหมือนยางที่พร้อมจะตึง เพราะฉะนั้น 1 บาดเจ็บต้องพัก แต่ไม่มีการพักสมบูรณ์ ใช้หลักการ 30% และ 3 วัน แล้วต้องยืดเหยียดให้เพียงพอ ยืดเหยียดมากกว่าเมื่อก่อนบาดเจ็บอีก อันนั้นคือหลักการทั่วไปครับ
เราวาง position ของโรงพยาบาลส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของโรงพยาบาลด้านกีฬานะครับ ด้านการออกกำลังกายและกีฬาด้วยนะครับในส่วนของการไปสนับสนุนทีมก็อย่างเช่นทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางผู้บริหารระดับสูงเนี่ยให้ความสำคัญและคิดว่าน่าจะ contribute ให้กับส่วนรวมได้นะครับ ทีมฟุตบอลหลายทีมนะครับเราดูแลอยู่เช่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทรูแบงคอก แล้วก็ที่สมิติเวชชลบุรีก็ยังดูแลทีมชลบุรีด้วย นะครับก็มีหลายทีมมาก นอกจากนี้ที่เราดูแลเป็น Official เนี่ยก็ยังมีทีมฟุตบอลอื่นที่ส่งนักกีฬาที่ได้รับบาดเจ็บหรือต้องการให้เราตรวจก่อนการแข่งขันเนี่ยส่งมาให้เราอย่างต่อเนื่องนะครับมาให้ท่านอาจารย์หรือว่าทีมงานเราที่มีประสบการณ์ในการตรวจคัดกรองดูคุณสมบัติดูสุขภาพของผู้เล่นก่อนเล่นและบางคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บมาก็เราก็ได้ดูแลด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ทำมาหลายปีมากครับต่อเนื่องกันนะครับ นอกเหนือจากกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็มีประเภทอื่นด้วยนะครับ อย่างเรื่องของ โอลิมปิกที่ผ่านมาเนี่ย เราก็มีดูแลนักกีฬาโอลิมปิก หลายคนนะครับ อย่างที่สมิติเวชสุขุมวิทเนี่ยก็ดูแลน้องบิวนักวิ่งนะครับแล้วก็มีน้องจีโน่ที่เป็นนักกอล์ฟนะครับ รวมทั้งที่นี่ก็จะมี น้องเทนนิสด้วยนะครับแล้วก็มีน้องที่ไปแข่ง kitesurf ที่สมิติเวชศรีนครินทร์ดูแล รวมทั้งน้องที่แข่งสเก็ตซึ่งก็มีหลายคนที่เป็นนักกีฬาโอลิมปิกนะครับเราก็ภูมิใจที่ได้ช่วยดูแลเขาให้เขามีสุขภาพที่ดีมีสมรรถนะร่างกายที่ดีพร้อมที่จะไปแข่งขันนะครับ